Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม Call of Duty Mobile ในราคาถูกสุดๆ ใช้แค่ Player ID ในการเติมเท่านั้น และยังมีเกมแนว Shooting เกมอื่นๆให้เลือกเติมอีกมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีเพิ่มอีก1แพ็คแถม point สะสมลดสูงสุด 25% พร้อมกับบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมอีกมากมาย เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มี point สะสมมีสิทธิ์รับแพ็คฟรีที่ Richman Shop เท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะพูดถึง season 6 นะครับที่อัปเดตมาแล้ว มีอะไรปรับกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นปืนต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็ meta ยักษ์ใหญ่ทั้งหลายที่อยู่กับเรามานานๆนะครับ ในที่สุดมันก็โดน nerf สักที แล้วก็เป็นปืนลูกรักผมอีกกระบอกด้วยที่มันโดน nerf ไปตามๆกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าปืนในโหมด MPBR มีปรับตรงไหนบ้าง แล้วก็อุปกรณ์ในโหมด MP นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระเบิด พวก perk พวกscore streak ต่างๆ skill นู่นนี่นั่นนะครับ มีปรับอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็จะพูดถึงด้วยว่าเฮ้ย อันนี้น่าสนใจไหม มันโอเคไหม เพิ่มอย่างนี้สำหรับปืนนี้สำหรับ skill นี้ดีไหมอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันมาพูดคุยกันนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับใครที่เรียกว่าหาร้านเติมเกมนะครับ แล้วอยากแบบเติม CP รอนะครับเซตกันดั้ม collab กันดั้มที่จะเข้ามาในเร็วๆนี้นะครับเนาะใน season 6 นะครับ เติมกับร้าน Richman Shop เลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ เติมรอไว้ก็ได้ หรือจะรอทางเกมมันอัปเดตก่อนเผื่อมีโปรอะไรใหม่ๆ ที่มันเติมถูกลงมากกว่าเดิม ก็ได้แล้วก็ค่อยทักไปเติมกับทางร้านเขานะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างใน season ที่ 6 นะครับ เดี๋ยวผมมาเริ่มจากปืนแล้วกันนะครับ มาเลยจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เพราะตอนนี้ก็ยังไม่มีอัปเดตอะไร น่าจะรอแบบพวก skin พวกของอะไรใหม่ๆ น่าจะตุ้มเดียวกับตอนกันดั้มเข้าเลยนะครับ ในวันนี้ที่ทำคลิปมันก็อัปเดต patch อัปเดตตัวเกมในเกมเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ดูคลิปของผมแล้วยังไม่ได้เข้าไปอัปเดตเกมก็เข้าเกมไว้เข้าเกมไปแล้วกดอัปเดต patch นู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดทรัพยากรใหม่ๆด้วยนะครับ จะได้เห็น skin เห็นลายนู่นนี่นั่นเนาะประมาณนั้นนะครับ มาเริ่มต้นที่กระบอกแรกนะครับสำหรับRazorback นะครับ ตัวนี้เป็นปืนที่มันคนไม่ค่อยนิยมอ่ะถ้าพูดตรงๆนะครับ แต่เขาปรับมาให้มันแม่นยำขึ้นนะครับ ก็คือลดการกระจายกระสุนขณะเล็งยิงครับ ก็คือเวลาเราซูมยิงมันจะแม่นยำขึ้นครับ ประมาณนั้นเลยแค่นั้นเลยนะครับ ต่อมาเป็นปืน AR ครับ อย่าง as val เนี่ยไม่มีปรับมานานมากแล้วนะสำหรับใครที่เป็น main ปืนนี้ ผมมองว่าอาจจะมีลุ้นก็ได้นะ ตอนนี้นะครับเขาเพิ่มระยะยิงเข้ามานะครับ ระยะ damage ถามว่าเป็นสิ่งสำคัญสำหรับ as val ไหม ผมมองว่าใช่ครับ เพราะว่า as val เนี่ยถ้าแต่งจริงๆเนี่ยมันจะเพิ่มระยะได้แค่ชิ้นเดียวก็คือลำกล้องนะครับ ซึ่งระยะแค่ 56 เนี่ย ถ้าเล่นจริงๆ อยากให้ พวก damage มันไม่ drop เวลาเรายิงไกลขึ้น ผมมองว่าระยะ damage ยิ่งเยอะมันก็ยิ่งดีครับ แต่ตอนนี้มัน buff ระยะ damage มาแล้วนะครับ ตอนแรกน่าจะ 50 กว่าๆไม่ถึง 56 หรอก แต่พอใส่ลำกล้องตัวนี้ไปด้วยมันก็ 56 เลยนะครับ เดิมๆ 50 ถือว่าดีนะครับ ระยะยิงพื้นฐานดีขึ้นนะครับผมนะ ต่อมาก็ ปิริยาฟอร์กิฟนะครับ ผมอ่านถูกไหมไม่รู้นะครับ เป็น grip ตัวนี้ที่คนนิยมใช้เหมือนกัน เพราะว่ามันทำให้การกระตุกลดลงเวลาเราโดนยิงเนาะ อันนี้ก็คือเพิ่ม buff ลดแรงดีดแนวนอนนะครับ จะดีขึ้นทำให้แรงดีดแนวนอนเนี่ย เวลาใช้ตัวนี้จะลดได้เยอะขึ้นนะครับ ประมาณนี้ละกันสำหรับ as val นะ ถามว่าดูดีไหมระยะยิงเพิ่ม แล้วก็ buff ของแต่งที่มันคนใช้ประจำนะครับ ก็ดีนะครับ แต่จะเพียงพอหรือเปล่าที่จะเอามาเรียกว่าเป็น AR ที่ดีในยุคนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ต้องคิดก่อนลองดูก่อนไป test ก่อนนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวมาทำคลิปให้ดู ถ้าผมไม่ได้ทำคลิปก็คือมันไม่น่าสนใจหรือมันเดิมๆนั่นแหละนะครับ ก็อาจจะรอฟังไว้เลยสำหรับใครคิดเห็นแต่ละปืนยังไงคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้านล่างได้เลยนะครับเนาะประมาณนั้น ต่อมาก็เป็นปืนใหม่นะครับสำหรับสาย AR ที่เรียกว่าเพิ่งมาก่อนที่มัน VMP จะเข้านะครับ ก็คือ Waco S ตัวนี้ผมบอกเลยว่าเป็นปืน AR ที่ดีมากๆ ถ้าไม่นับรูปทรงที่อุบาทตาของมันนะครับ เป็นอะไรที่ดีนะครับ ตอนนี้ก็คือเพิ่ม buff ลดแรงดีดแนวนอน เอ้ยไม่ใช่ผิดชิ้นอันนี้ อันนี้ก็คือปืนนี้นะครับ ทำให้การวิ่งเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ เวลาเราถือปืนนี้แล้ววิ่งเร็วขึ้น ก็คือในเรื่องของความคล่องตัวเนี่ยทำได้ดีขึ้น เพราะว่าปืนมันตอนผมเล่นเนี่ยเรื่อง damage เรื่องระยะทำได้ดีหมด ยิงได้นิ่ง ยิงได้โอเค ของแต่งก็ดูโอเค พยายามแต่งแล้วมันไม่งงเท่าไหร่นะครับ แต่ในเรื่องความคล่องตัวค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนี้เขาทำให้วิ่งไวขึ้นก็ถือว่าดีครับ ต่อมาก็คือ เป็น M3 Steady Grip นะครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ เขาทำให้เพิ่ม buff เพิ่มความเร็วการวิ่งก็คือของแต่งชิ้นนี้จะทำให้ความเร็วในการวิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ เวลาเราใช้งานตัวนี้นะครับ ต่อมาก็เป็น M1930 Madison นะครับ มันอยู่ในส่วนไหนวะ ผมขอดูก่อนนะ ผมก็งงของแต่งปืนนี้เหมือนกันนะครับ น่าจะเป็น grip หลังเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ย น่าจะ grip หลังเหมือนเดิมนะครับ M1930 Madison อันไหนนี้ Madsen นะไม่ใช่ Madison ตัวนี้นะครับก็ buff ลดแรงดีดแนวนอนเพิ่มนะครับ ใส่ตัวนี้แรงดีดแนวนอนก็จะลดมากขึ้นนะครับทำให้มันส่ายซ้ายส่ายขวาได้น้อยลงนะครับ แล้วก็ใน buff ของ No Stock นะครับ ตัวนี้นั่นเองนะครับ ทำให้ buff ความเร็วขึ้นที่ขณะเล็งเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเจ้าตัว Max 7.62 นะครับ7.66 7.62 54 MMR นะครับผมตัวนี้เลยนะครับเป็น Max 60 อันนี้เขาลดค่า debuff ระยะยิงนะครับ ระยะยิงที่มันถูกลดไปนะครับ ถ้าเราใส่แม็กตัวนี้มันจะ ไม่ได้ลดเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็ถือว่าดีขึ้นนะครับถ้าในของแต่งพวกนี้ เป็นมันมีของแต่งชิ้นไหนที่คุณผู้ชมใช้อ่ะแล้วมันปรับมาก็ยินดีด้วยนะครับมันก็ดีขึ้นนั่นแหละแต่ถามว่าดีขึ้นเยอะไหมผมก็มองว่าไม่ขนาดนั้นหรอกนะครับเนาะ สำหรับ Waco S ก็น่าสนใจครับปรับเยอะปรับอะไรดีแต่หลักๆเลยคือมันวิ่งไวขึ้นนี่แหละนะครับเนาะแบบไม่ต้องของแต่งมันก็วิ่งไวขึ้นนะครับสำหรับ Waco S ใน season 6 ก็ถือว่าดีนะครับปรับมาดีแต่ในเรื่องโดยรวมเนี่ยผมมองว่าก็ยังชนปืนแบบที่เรารู้จักกันที่เราเล่นๆกันไม่ได้อยู่ดีนะครับถึงมันจะดูดีก็เถอะนะครับและที่สำคัญคือถ้าแม่งไม่มี skin รูปทรงค่อนข้างจะอุบาทตาพอสมควรนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะถ้าแม่งไม่อินดี้กับยุคเก่าจริงๆอ่ะหรือไม่แนววินเทจแนวแบบย้อนยุคจริงๆนะครับผมว่าไม่มีคนเล่นนะเว้ยถึงแม่งจะโกงสักขนาดไหนนะครับประมาณนั้นนะครับ ต่อมาปืน sniper ครับ rytec amr หรือที่เรารู้จักกันว่า Barrett นั่นเองนะครับ Barrett เนี่ยปรับในเรื่องของเพิ่มความจุกระสุนพื้นฐานครับก็คือกระสุนในรังเพลิงเนี่ยจะเยอะกว่าเดิมนะครับโดยไม่ต้องแต่งอะไรเลยก็ดีครับก็ดีแล้วก็ทำให้ลั่นไวขึ้นนะครับถือว่าดีนะสำหรับใครสาย snipe ที่รู้สึกว่าชอบปืนนี้แต่รู้สึกว่ามันอืดมันลั่นช้า มันค่อนข้างกระสุนน้อยก็ตอนนี้ buff มาค่อนข้างดีครับแต่สำหรับเทพ snipe เหล่าแบบว่าคนชอบ snipe กันว่ายังไงหรือเป็น main snipe พวกปืนแนวๆนี้ คิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมจะได้ เอาไปเติมเป็นความรู้เนาะเพราะว่าผมเนี่ยไม่มีประสบการณ์ด้าน snipe เลยถึงเคยเล่นก็จริงแต่เรียกว่า ถ้าเล่นแล้วรู้สึกไม่เก่งผมก็จะไม่ยอมรับว่าผมเล่นเป็นนะครับไอ้ปืนนี้นะครับมันเล่นยากนะครับผมไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับต่อมาก็เป็น ZRG นะครับนะ ขออนุญาตใส่ skin ก่อนนะครับซื้อไว้แล้วแม่งไม่ได้ใช้เลยนะครับยิงไม่โดนก็เลยเลิกเล่นนะครับ ZRG 20 mm นะครับตัวนี้นะครับเพิ่มความเร็วการเล็งพื้นฐานครับทำให้ซูมไวขึ้นนะครับถือว่าดีนะถือว่าทำได้ดีครับ ก็ซูมไวขึ้นนะเนาะมันก็ดูดีนะครับแต่พวกเนี้ยที่ปรับมาให้คล่องตัวดีขึ้น มันผมว่าก็อย่างจะน่าจะไม่เท่าLW3 Tundra อยู่ดีนะครับที่เป็น meta snipe อันดับหนึ่งนะตอนนี้เนาะประมาณนั้นนะครับต่อมาปืน HDR ข้างๆกันเลยนะครับ HDR เนี่ยเพิ่มตัวคูณ damage ส่วนขาครับอันนี้ถือว่าดีนะสำหรับใครที่เล่น HDR บ่อยๆเนี่ยแล้วขาเนี่ยมันยิงแรงขึ้นถือว่าดีครับเพราะเวลาเราเล่น snipe เนี่ย ถ้าไม่ได้อกจริงๆหรือยิงปลายแขนปลายขาเนี่ย damage มันเบานะครับบางทีมันไม่ตายเว้ยประเด็นเลยนะครับผมก็เลยมองว่าเอ้ยถือว่าดีนะปรับมาอย่างนี้ดูดีนะครับสำหรับ snipe แต่ละกระบอกนะครับ snipe มีประมาณนี้นะครับเนาะก็ผมก็รู้สึกว่าก็ ปรับมาค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงก็คือ LW3 Tundra นะครับเจ้าตัวลำกล้อง 28.2 Tiger Team ตัวนี้นะครับ มันจะเพิ่ม debuff ความจุกระสุนนะครับทำให้แต่ก่อนมันอาจจะ ลดความจุ mag ลง1นัดตอนนี้ก็กลายเป็นลด2นัดหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมไม่ได้แน่ใจเลยว่าก่อนอัปเดตมันเป็นยังไงนะครับแต่ว่าเขา nerf แค่ตรงนี้แหละครับนอกนั้นก็ยังโกงเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรสำหรับ LW3 Tundra นะครับโอเคมาเดี๋ยวเราไปดู AR กันต่อนะครับเอากดออกซะไกลเลยนะครับ AR ต่อมาเป็น Kilo 141 ผมเชื่อว่าหลายๆคนรอการกลับมาของเขามาก แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะ buff มาโหดขนาดไหนนะครับ Kilo 141 หรือ kilo 141 นะครับ เพิ่มตัวคูณ damage ส่วนแขนท่อนล่างครับ อันนี้ดีครับ เพราะว่าขอแค่เป็นตัวคูณ damage แหละเป็นพวกแขนพวกขาหรือพวกอกหรือลำตัวท่อนล่างอะไรพวกนี้ดีหมดครับ มันทำให้จบศัตรูได้ง่าย และปืนเกาเอ้ยไม่ใช่เกาสิ Kilo 141 นะครับ เป็นปืนที่ยิงที่อกระยะแบบ 10-15 เมตรอะมัน3 นัดตายนะเว้ยอย่าลืมมันแรงมากๆนะครับ คือถ้ายิงที่ตัวไม่ยังแรงขนาดนี้พอเขาเพิ่มตัวคูณพวกปลายแขนปลายขาขึ้นมาเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันดีแน่นอนนะครับ ต่อมาก็ลำกล้องของเขานะครับYKM Suppressor นะครับ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเพิ่ม buff ความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งความเร็วเคลื่อนที่พื้นฐานนะครับทำให้เคลื่อนที่ได้ดีขึ้น แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งก็ดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ถือว่าดีครับได้ความคล่องตัวด้วย แล้วก็ได้เรียกว่า ตัวคูณ damage ด้วย แต่ส่วนมากลำกล้องตัวนี้คนน่าจะไม่ใช้กันนะครับเนาะก็ได้แค่เรียกว่า ตัวคูณ damage ไปแล้วกันนะครับ แต่ก็ถือว่าดีเนาะ buff ให้มันยิงแรงขึ้น ปืนโดยรวมมันก็แรงอยู่แล้วนะ ถ้าจะเล่นในซีซั่นนี้ผมมองว่าแต่งเพิ่มระยะ damage 2ชิ้นลำกล้อง 1 ชิ้น mono 1 ชิ้น แล้วเล่นผมมองว่าโอเคเลยนะครับ ถ้าอยากเอากลับมาเล่นผมมองว่าก็น่าจะเล่นได้นะครับ ประมาณนั้นเนาะ ต่อมา KN44 ครับ ปืนนี้เรียกว่า ผมเนี่ยไม่ค่อยจับเลยก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้เพิ่มตัวคูณ damage ส่วนแขนท่อนล่าง เหมือนกับ Kilo 141 เมื่อกี้เลย แล้วก็เจ้าตัวพานท้ายที่เป็น MIP นะครับ Strike Stock ตัวนี้นะครับ เพิ่มค่า buff ลดแรงดีดแนวนอน ก็คือถ้าเราใส่ชิ้นนี้แรงดีดแนวนอนจะลดได้มากขึ้นทำให้มันไม่ส่ายมากขึ้นนะครับ ประมาณนั้นเนาะสำหรับ KN44 นะครับ ถือว่าดีครับ ปรับตัวคูณ damage เดี๋ยวมา test ให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ต่อมาก็เป็น HBRA 3 นะครับ หรือปืนที่มันมี skin รังผึ้งนั่นเองนะครับ แต่ผมไม่มีนะ ผมพูดไปงั้นแหละ ตัวนี้ก็คือลดการกระจายกระสุนขณะเล็งยิงครับ ก็คือเวลาเราซูมยิงเนี่ยความแม่นยำจะดีขึ้น กระสุนจะเกาะกลุ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มตัวคูณ damage ส่วนหัว และตัวคูณ damage ส่วนอก เฮ้ย อันนี้ buff มาดูดีนะ ตัวคูณ damage ส่วนหัวเนี่ยพอเข้าใจ เพราะว่ามันอาจจะมีจังหวะที่โดนบ้างไม่โดนบ้าง แต่คูณส่วนอกเนี่ย มันเป็นจุดตายที่ส่วนมาก 90% ของคนเล่นเกมนี้เลย ส่วนมากยิงจะเล็งประมาณอกหมดนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ก็ถือว่าทำได้ดี เดี๋ยวมา test ให้แน่นอนนะครับ buff damage มาโหดๆขนาดนี้เนาะ เดี๋ยวจัดให้นะครับสำหรับใครที่ลองแล้วหรือจะรอผมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ต่อมาเป็น S36 จะเป็นตัวนี้จะเป็นLegend นะครับ ไม่ใช่ Legend ถึงจะเป็น LG แม่ ในส่วนของตัวนี้นะครับลดการกระจายกระสุนพื้นฐานครับ ถ้าเขาบอกแค่นี้ก็ทั้งแบบซูมยิง ทั้งแบบไม่ซูมยิง จะทำให้แม่นยำขึ้นครับ กระสุนเกาะกลุ่มมากขึ้นครับ ดีครับดี แล้วก็เพิ่มตัวคูณ damage ส่วนหัวครับ ยิงหัวแรงขึ้น แล้วก็ตัวคูณ damage ส่วนท้องยิงท้องแรงขึ้นครับ ผมมองว่าปืนเนี้ย damage มันจัดอยู่แล้ว พอแม่งยิงหัวแรงยิงท้องแรงไอ้ยิงหัวเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกเพราะส่วนมาก 80-90% เราจะยิงพวกตัวพวกท้องกันอยู่แหละไม่ก็ลำตัวอะไรประมาณนั้นเนาะแต่หัวเนี่ยเรียกว่าถ้าแม่นจริงหรือไปโดนจริงๆแล้วกันถือว่าเป็นผลพลอยได้เวลาเล่นนะครับแต่ไอตัวคูณ damage ส่วนท้องเนี่ยผมมองว่าดีครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ เวลาเราพลาดไปยิงท้องหรือเจอคนที่มันสไลด์บางทีมันอาจจะเป้าลงต่ำไปเล็งโดนท้องโดนอะไร มันจบได้ดีขึ้นได้ไวขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับปืนนี้เนาะ ต่อมาเป็น Ben MK9 นะครับปืนนี้นั่นเองนะครับ ปืนนี้ก็ปรับในเรื่องของตัวคูณ damage ส่วนแขนท่อนล่างครับก็ถือว่าดีนะปรับตัวคูณกันยับยับเลยซีซั่นนี้ก็คือแบบเหมือน buff ให้แม่งยิงแรงระเบิดระเบ้อไปเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มความจุกระสุนพื้นฐานครับกระสุนโดยแบบไม่แต่งแม็กเพิ่มจะเยอะขึ้นนะครับถือว่าดีนะครับต่อมาก็จะเป็น M4 LMG นะครับตัวนี้จะปรับแค่โหมด BR นะครับก็คือเพิ่ม damage แค่นั้นครับยิงแรงขึ้นในโหมด BR ครับแล้วก็ ตัว RPD นะครับจะปรับแค่โหมด BR เหมือนกันก็คือทำให้ ปรับปรุงการช่วยเล็งครับน่าจะ เรียกว่าเวลาเรายิงมันจะเป้ามันจะดูดดีขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจสำหรับคนที่เปิด ช่วยเล็งนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่เปิดแบบผมก็ช่างแม่งนะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับต่อมามันไฮไลท์แล้วนะครับ SMG ครับ2ยักษ์ใหญ่ SMG Meta ใน season 5 ที่ผ่านมานะครับ ที่ผมอวยนักอวยหนานะครับเดี๋ยวมาเริ่มที่ VMP กันก่อนนะครับ VMP โดน nerf ครับโดน nerf ในเรื่องของเพิ่มการกระจายกระสุนพื้นฐานขณะยิงแบบไม่เล็ง ตัวนี้ถามว่ามีผลไหมถ้าเล่นจริงๆถ้าในระยะใกล้จริงๆเราไม่ได้ซูมยิงแล้วเรายิงแบบ hip fire ยิงแบบไม่ขึ้น scope ถ้าเล่นระยะเผาขนผมมองว่าไม่ต่างนะครับแต่ถ้า hip fire ในระยะที่มันค่อนข้างไกล5 เมตรเกือบ10 เมตรนะถ้าเรายัง hip fire อยู่แล้วเราไม่ซูม ผมมองว่าจะต่างแล้วมันจะไม่ค่อยเกาะกลุ่มแล้วเขาจะ nerf การยิงแบบ hip fire มาหรือยิงแบบไม่ขึ้น scope นะครับทำให้ มันไม่แม่นยำนะครับสำหรับเวลายิงแบบไม่เล็งนะครับก็ถ้าใครเป็นคนที่ถนัดซูมยิงบ่อยๆ 80-90% ของการเล่นของคุณซูมยิงเท่านั้นไม่มีปัญหาครับแม่งก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะครับราชาของเรานะครับ uss 9 โดน nerf เรียบร้อยครับในเรื่องของตัวคูณ damage ส่วนหัวครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องดูก่อนนะว่า จากเดิมนะครับ0ถึง20 เมตรกว่าๆ20 เมตรขึ้นไปเนี่ย ยิงหัว2เม็ดแตกนะครับพอเขาลดตัวคูณถ้าหัวกลายเป็นไม่ใช่2เม็ดแตกกลายเป็น3เม็ดแตกหรือ4เม็ดแตกนะครับ ผมมองว่าอันเนี้ยถือจะเป็นการโดน nerf ที่แท้จริงนะครับแต่ถ้าโดน nerf มาแล้วแม่งยังยิงหัว2นัดตายอยู่เหมือนเดิม ผมจะไม่พูดว่าเป็นการ nerf ละกันสำหรับ uss 9 ราชาของพวกเรานั่นเองนะครับเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับปืนใน season 6 เป็นยังไงกันบ้างครับก็ยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันว่ารู้สึกยังไงหรือไปลองกันไหนมาแล้วมารีวิวกันได้นะครับต่อมาเป็นอุปกรณ์กันบ้างครับ ทักษะโอเปอเรเตอร์ครับ ในเรื่องของ Gravity Vortex ปืนยิง Black Hole หรือยิงไอ้พวกแรงโน้มถ่วงที่มันดูดเรานะครับ อันเนี้ยเขาจะ nerf มานะครับทำให้ลดความเร็วการชาร์จนะครับ ก็คือเวลาเราเล่นเนี่ย เจ้าตัว skill เนี้ยมันจะมาช้านะครับ ช้ากว่าเดิมนะครับ แต่ก่อนอาจจะชาร์จไว เดี๋ยวนี้อาจจะชาร์จได้ไม่ได้ไวเท่าเดิม โดนลดความเร็วในการชาร์จไป ก็ทำให้ ใช้ได้อาจจะน้อยลงนะครับ ประมาณนั้นใช้ได้ช้าลงน้อยลงประมาณนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Tac 5ครับ Tac Fight นั่นเองนะครับ เป็น skill ที่เพิ่มเลือดของเราทั้งทีมเลยนะครับ แต่ก็รอให้ทีมเกิดครบหมดนะครับ อย่าทีมถ้าทีมเรายัง respawn หรือเกิดไม่ครบหมด 5 คนอย่าเพิ่งกดนะ มันไม่คุ้มนะครับ มันจะเพิ่มจังหวะที่คนที่รอดอยู่ในทีมเรานะตอนนั้นเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ ระวังกันด้วยนะครับ อันนี้ก็ลดความเร็วการชาร์จเหมือนกันนะครับ ก็ เรียกว่าโดน nerf เหมือนกันนะครับทำให้มันใช้ได้น้อยลงใช้ได้ช้าลงนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ Labs นะครับ หรือไอ้ skill มันอยู่ใน skill หรือใน score streak วะไอ้ Lab เนี่ย Lab น่าจะเป็น score streak นะผมลืมนะครับ เลื่อนลงมาล่างๆเลยนะครับ ไอ้ลูกเหล็กนี่ อันนี้เลยนะครับ Lab ก็คือเพิ่มจำนวนคะแนนในการใช้งานครับ season ที่แล้ว nerf ไปแล้วนะครับ ทำให้คะแนนมันมากขึ้น season นี้ก็เพิ่มอีกนะครับ ก็เรียกว่าโดน nerf 2รอบนะครับ เรียกว่า โดน nerf นั่นเองนะครับ ใครที่ใช้อยู่ก็เสียใจด้วย แต่ผมไม่ได้ใช้ผมก็เฉยๆนะครับเนาะประมาณนั้นนะครับ ต่อมาก็ เอ้ยไม่ใช่สิ ไอตัว Lab เนี่ยมันเพิ่มถูกแล้วถูกแล้วผมเองตอนนี้ข้ามๆไปแล้วกันครับ ต่อมาเป็นระเบิดรองนะครับ หรืออุปกรณ์ยุทธวิธีนะครับ ในส่วนของ Cryo Bomb หรือระเบิด slow ตัวนี้นะครับ เพิ่มจำนวนไม่ใช่สิ สามารถทำลายได้จาก damage ระเบิดนะครับ ปกติเวลาเราปาระเบิด slow ไปแล้วมันมีแรงระเบิดมาใกล้ๆตุ้มตามเนี่ย มันจะไม่ได้โดนทำลายไป มันจะถูกทำลายเฉพาะ จากกระสุนหรือจากคนที่ยิงเท่านั้นนะครับ แต่ตอนนี้มันถูกทำลายด้วยระเบิดได้นะครับ ถือว่าดีนะครับ ไม่ได้เรียกเป็นการ nerf แล้วกัน เรียกเป็นการปรับสมดุล ปกติอะ เวลาเราวาง trophy เนี่ยเขาปาระเบิดมาปังปังปังถ้ามันโดน damage ระเบิดมากๆอะไรมากๆ มันก็แตกได้ใช่ไหมครับ ใช่ไอ้ Cryo Bomb มันควรจะเป็นอย่างนั้นตั้งแต่แรกนะครับเนาะก่อนมัน nerf คือเวลาระเบิดใส่มันแม่งไม่เป็นไรเลย ต้องเอาปืนยิงเท่านั้นแม่งถึงจะหายนะครับ ก็เป็นอะไรที่ เรียกว่ามันดูแบบปัญญาอ่อนเนาะประมาณนั้นนะครับ ก็ตอนนี้ก็ปรับให้สมดุลแล้วก็ถือว่าประมาณนี้ครับ ไม่โกงไปไม่ง่ายไปไม่ยากไปนะครับ ต่อมาเป็น perk ที่ผมใช้ประจำเลย Flak Jacket นะครับ ก็เพิ่มการลด damage ที่ได้รับนะครับ อันเนี้ย ผมชอบนะ แต่ก่อนลด damage ระเบิดแค่ 35 นะครับ ตอนนี้ลด damage ระเบิด 40%แล้วนะ เพิ่มมา 50% นะครับ เป็นอะไรที่โคตรดี และผมแนะนำทุกคลิป ไม่ว่าจะ set loadout สอนจัด loadout ที่เล่นได้ทุกปืน เล่นได้ทุกสไตล์ หรือแนะนำ perk ต่างๆ ใน perk แดง perk ที่ผมจะพูดเป็นอันดับแรกๆ ก็คือ Flak Jacket หรือกันระเบิดตัวนี้นะครับ แม่งคืออลาวมากๆ รอบด้านมากๆ ใช้แล้วแม่งคุ้มค่า กับช่องสีแดง1ช่องมากๆนะครับเนาะก็จัดกันได้ใช้กันได้นะครับสำหรับใครที่ใช้อยู่แล้วก็เรียกว่า easy นะครับ GG เลยนะครับช็อตนี้นะครับคุณใช้ได้ยาวๆนะครับโกงด้วยโกงกว่าเดิม 5% นะครับ ก็ถือว่าดีขึ้นนั่นแหละนะครับต่อมาเป็น perk Martyrdom นะครับหรือ perk ปล่อยระเบิดเวลาตายตัวเนี้ยเขารู้สึกว่าเหมือนจะแอบปรับก่อนที่มันจะเรียกว่า อัปเดตบอกอัปเดตแล้วนะครับก็คือใน stream ที่ผ่านมาในเมื่อวันที่29หรือวันที่30ที่ผม stream นะครับก็มี คุณผู้ชมมาบอกว่าให้ลองหน่อยครับมันช้าลงจริงไหมผมก็รู้สึกว่ามันระเบิดช้าลงตั้งแต่ตอนนั้นแล้วและในวันที่1มันก็อัปเดตเรียบร้อยครับเพิ่มเวลาที่ต้องใช้ในการระเบิดก็คือระยะเวลาหน่วงระเบิดจะมากขึ้นนะครับแต่มันก็ต่างว่าต่างไหมก็ต่างจากที่มันแบบวื้อปุ่ม บวกมาอีกเท่าหนึ่งครับก็เรียกว่าทำให้คนที่ เจอระเบิดอันนี้เวลาฆ่าเนี่ยก็ทำให้หลบได้ง่ายขึ้นนะครับก็รู้สึกว่าโกงแป๊บเดียวเนาะได้ใช้แป๊บเดียวได้ใช้แป๊บเดียวก็ต้องเลิกใช้แล้วเพราะว่ามันไม่คุ้มถ้าเราจะใช้ต่อเพราะมันไม่ได้เกรียนเหมือนเดิมแล้วนะครับประมาณนี้ละกันสำหรับในซีซั่นที่6นะครับปรับประมาณนี้ทั้งของทั้งปืนต่างๆนะครับทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกกันได้ใครเล่นมาแล้วใครลองอะไรมาแล้วรีวิวบอกกันได้นะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกการรับชมนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ